ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง ช้างตัวผู้เรียกช้างพลาย ช้างตัวเมียเรียกช้างพัง ช้างตัวผู้ไม่มีงาเรียกสีดอ งาในช้างตัวเมียเรียกขนาย ลักษณะนามของงาเรียกกิ่ง อย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้น งาในช้างตัวเมียเรียกขนาย หลายท่านก็อาจสงสัยตัวเมียมีงาด้วยหรือ ขอบอกว่ามี แต่เราเรียกกันว่าขนาย ซึ่งมักจะโผล่มาสั้นกว่างาในช้างตัวผู้ บางตัวก็ไม่เห็นเลย แม้จะยกงวงแล้วก็ตาม แม่พังช้างป่าเขาใหญ่พบว่ามีขนายโผล่มาอยู่หลายตัว แต่วันนี้จะพามารู้จักแม่พังหนึ่งนางในเขาใหญ่ ที่มีขนายยาวที่สุดเท่าที่แอดมินมีคลิป เธอคือแม่พังจากนครนายก พบรวมโขลงกับแม่ตุ้มทองและแม่ชบาแก้ว ไม่ทราบว่าอายุใครแก่กว่าใครและใครเป็นแม่ปาแรกหรือเป็นจ่าโขลง ตามที่เคยพูดถึงแม่พังนางนี้ไปก่อนหน้านั้นว่าจะตั้งชื่อเธอภายหลัง ก็จะถือโอกาสวันนี้เรียกชื่อเธอในช่องนานาต่างๆทองปนคำพันธ์ ย้ำว่าเป็นชื่อที่เรียกในช่องนานาต่างๆทองปนคำพันธ์เท่านั้น ไม่ใช่ชื่อทางการจากเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด พลายทองปนขอเรียกเธอว่าแม่หนายกิ่งทอง โดยมีแม่หนายเป็นชื่อเล่น แม่กิ่งทองเป็นชื่อจริง หรือจะมองเป็นแม่หนายนามสกุลกิ่งทองก็แล้วแต่สะดวก ต่อไปพลายทองปนจะเรียกแม่หนายกิ่งทองเป็นบางคราว เรียกแม่กิ่งทองเฉยๆเป็นบางคราวสลับกันไป แม่หนายกิ่งทองตราบเท่าที่ขนายยาวๆของเธอยังไม่หักเราก็จะจำเธอได้โดยง่าย จากขนายยาวๆกิ่งขวายาวกว่ากิ่งซ้าย หากภายหลังขนายทั้งสองหักไปเราก็ต้องมาจำเธอใหม่จากเส้นใบหู และจะยังคงเรียกเธอแม่หนายกิ่งทองต่อไป แต่ปัจจุบันขนายของเธอก็ยังอยู่ปกติดี อันแม่หนายกิ่งทองนี้เธอเคยมาที่โป่งอาจารย์แมว สมัยนั้นพลายทองปนดูช้างใหม่ๆเห็นเธอมีขนายนึกว่างาดูเผินๆ นึกว่าเธอคือช้างพลายลงคลิปไปแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ กว่าจะมารู้จักช้างก็ต้องศึกษาจดจำกันอยู่หลายเดือน เมฆาฟ้าแวบๆไปเที่ยวมาจากเนื้อหาในนิทานก้อมกลับโขลงมาก็ห้อยงูจงอางกลับมาหาโขลงตรงเตงตรงเตงก็เลยถูกแม่พังในโขลงซึ่งก็เป็นผลงานของแม่กิ่งทองนั่นเองไล่ออกจากโขลงไป จากการพบเธอครั้งแรก พร้อมกับแม่ตุ้มทองที่มีลักษณะจำง่ายมีตุ่มนูนใหญ่ๆ2จุด ที่บั้นท้ายและใกล้ราวนมขวา ในวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ในวันนั้นยังมีแม่พังหนึ่งนางที่มีใบหูขวาขาดรุ่งริ่ง ใบหูซ้ายเป็นรู จัดเป็นหนึ่งในแม่หูรู พลายทองปนจะตั้งชื่อแถมไปอีกตัว จะขอเรียกเธอว่าแม่สบายทอง จะขอเรียกเธอว่าแม่สบายทอง ยังไงก็ไม่หลง ถ้าได้ลงบันทึกไว้แล้ว แม่สบายทองมีชายหูขวาขาดวิ่นและมีรูที่ใบหูซ้าย ซึ่งใบหูก็แหว่งวิ่นไม่ต่างจากแม่ตุ้มทอง แต่จุดสังเกตทั้งสามพังนั้นคือ แม่สบายทองหูรู แม่หนายกิ่งทองขนายยาว และแม่ตุ้มทองมีตุ่มสองตุ่มโตๆ เจอเมื่อไหร่ก็จำเธอได้เมื่อนั้น ฝากแม่แม่นครนายก แม่ตุ้มทอง แม่กิ่งทอง แม่สบายทอง ในอ้อมใจแฟนานุแฟนทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลายทองปนนานาต่างๆด้วยครับ สวัสดีครับ